สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาถ่ายทำคลิปนะครับผม ถ่ายทำคลิปนะครับว่า พระที่ผมสะสมนะครับเป็น พระองค์ไหนบ้างนะครับ ผมก็เป็น เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับ ที่ สะสมบูชาในการแขวนติดตัวนะครับ ผมก็จะ เป็นคนที่ชอบในการสะสมพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็สะสมไว้ก็นำมาเลี่ยมนะครับนำมาอัดกรอบพลาสติกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง ส่วนทางนั้นก็จะเป็นตลับเปล่านะครับ ตลับเปล่า ข้างในนี้ก็จะเป็น ที่บางส่วนนะครับ ก็สะสมมาหลายปีนะครับ สะสมมาหลายปีแล้วต่อต่อไปคงไม่ได้สะสมเพิ่มแล้วครับ พอดีทางแฟนห้ามนะครับ ห้ามในการ เช่าบูชานะครับ บอกว่าที่มีก็เยอะอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ก็ เป็นคนที่ชอบสะสมนะครับ มองแล้วมีความสุขนะครับ จะมาขอรีวิวนะครับ รีวิวถ่ายทำสำหรับองค์นี้นะครับ ผมองค์นี้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมท้าวเวสสุวรรณของยาท่านโทนนะครับ วัดบ้านพลับ ครับ องค์เล็กกระทัดรัดนะครับ มีอยู่สององค์ องค์หนึ่งให้ลูกสาวนะครับ แขวนติดตัวตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับ ไม่เคยถอดห่างกายเลย จะเอาพระองค์ไหนให้ใส่แขวนก็ไม่เอานะครับ เพราะว่า เคยแขวน ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นนี้นะครับ ก็แขวนติดตัวมาเรื่อยมานะครับ เพื่อ สำหรับองค์ต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็น เหรียญนะครับ เหรียญเจ้าสัวนะครับ ของหลวงปู่สุภานะครับผม ซึ่งหลวงปู่ท่านก็มีความเชี่ยวชาญในอักขระเลขยันต์ต่างๆ สำหรับด้านหลังก็จะเป็นยันแมงมุมดักทรัพย์นะครับ แมงมุมดักทรัพย์ตัวนี้เจ้าสัวห้าแผ่นดินนะครับ หลวงปู่สุภานะครับผม องค์นี้ เป็นเจ้าสัวนะครับผม สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ เป็นพระเครื่องที่ผมติดตัวมาตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยที่ได้เริ่มสะสมพระเครื่องมานะครับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยท่านก็เป็นศิษย์สายหลวง ปู่จงวัดหน้าต่างนอกนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ แล้วก็มีหลาย ครูบาอาจารย์หลายเกจิอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิทยาคมให้นะครับสำหรับหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย ท่านก็เป็นพระดีศรีอยุธยานะครับ เป็นรูปหล่อย้อนยุคนะครับผม ข้างล่างก็จะมีอุดด้วยข้างแล้วก็ตะกรุดเงินนะครับเป็นเนื้อละวะโลหะนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็น พญาครุฑนะครับพระยาครุฑนะครับรุ่นล้างอาถรรพ์ ของพระอาจารย์วรานะครับ วัดโพธิ์ทองบางมดนะครับข้างหลังก็จะมี พระบรมรูปรอห้าด้วยนะครับผม เป็นเนื้อกระไหลทองรุ่นล้างอาถรรพ์สองนะครับผมเป็นรุ่นรุ่นสอง ไม่ได้ไม่ได้แขวนนะครับพอดีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับอีกอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นพญาครุฑของหลวงหลวงพ่อสนั่นนะครับวัดกลางราชครูนะครับผม ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายทางหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับที่ได้รับการถ่ายทอดมานะครับผมแต่ไม่ได้โดยตรงนะครับอาจจะเป็น ของครูบาอาจารย์ท่านอีกท่านหนึ่งนะครับก็จะเป็น พญาครุฑฉุดนาคนะครับ น่าจะเป็นรุ่น ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนเลื่อนขั้นหรือเปล่าเลื่อนขั้นมหาเศรษฐีหรือว่าเลื่อนขั้น อะไรสักอย่างนี่แหละครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหมานเงินหมานทองนะครับของยา ท่านอ่อนศรีนะครับยาท่านอ่อนศรีนะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์ นะครับผมข้างหลังก็จะเป็น ถุงเงินถุงทองนะครับถุงเงินถุงทองหมานเงินหมานทองนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายสำเร็จลุนนะครับผม สวยงามนะครับเนื้อสามกษัตริย์ ไม่ตรงนี้ก็ไม่ได้แขวนเคยแขวนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ องค์นี้นะครับก็คือเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อบุญนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดแสงน้อยนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายทาง สำเร็จลุนเหมือนกันนะครับผม วัดแสงน้อยหลวง หลวงปู่นะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับผม เหรียญรุ่นแรกเลย สำหรับองค์ต่อมาก็จะเป็นพระกริ่งนะครับพระกิ่งของยาท่านเกษมนะครับยาท่านเกษม อยู่ทางตะการพืชผลนะครับเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นแรกของท่านหรือเปล่านะครับข้างล่างก็จะมี ตะกรุดเงินด้วยนะครับนี่ครับ เหนือนวโลหะนะครับองค์นี้เหนือนวโลหะ แต่ช่วงหลังก็จะแขวนเหรียญมากกว่าเพราะว่าแขวนหลายองค์ทีนี้นะครับก็ถ้าเป็นพระกิ่งนี้จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ หนักคอหน่อยนะครับพอดีแขวนหลายองค์แต่ถ้าแขวนองค์เดียวนี้ก็จะพอดีนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เคยมาถ่ายรีวิวนะครับถ่ายมาครั้งหนึ่งแล้ว เป็นเหรียญของหลวงตาม้านะครับหลวงตาม้า ท่านก็ได้สร้างเหรียญ เหรียญมาหลายรุ่นนะครับเหรียญมาหลายรุ่นอยู่ ข้างหลังก็จะเป็นหนุมานยกธงนะครับก็มีพญานาคนะครับพญาครุฑนะครับผม ข้างหน้าจะเป็น พระมหาจักรพรรดินะครับก็จะมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูซึ่งเป็นพระอาจารย์ท่านนะครับแล้วก็หลวงตาม้านะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมก็ใช้ในสำหรับในการนั่งสมาธินะครับในการ เขาเรียกว่ากำพระไว้แล้วก็สวดมนต์พระมหาจักรพรรดินะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาก็จะเป็น เหรียญ เศรษฐีนะครับเหรียญเศรษฐีของ หลวงปู่ศูนย์นะครับจันทวันโนนะครับจันทวันโน อยู่วัดป่าอิสระธรรมนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายกรรมฐานนะครับแต่ก็ได้สร้างเหรียญขึ้นมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชาติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อเนื้อทองทิพย์นะครับ หน้าอลปังก้านะครับผม หน้าอลปังก้า ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับผมแล้วก็มีไม้เลขครับไม้เลข หนึ่งร้อยนะครับไม้เลขหนึ่งร้อยนะครับผม เหรียญนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ รุ่นอายุยืนนะครับผมเนื้ออลปังก้า ซึ่งท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ทางอีสานใต้ที่หลวงพ่อคูณให้ให้การยอมรับในเวทวิทยาคมความเข้มขลังนะครับผมหลวงปู่ผาดเคยไปนมัสการท่านหลายครั้งนะครับ อยู่บ้านกรวดนะครับท่านก็มรณภาพไปนานแล้วนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็น พระปิดตานะครับปิดตายันยุ่งของหลวงปู่ผาดเหมือนกันนะครับเหนือนวโลหะ ปิดตายันยุ่งนะครับผม องค์ก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ สำหรับคนที่ชอบพระปิดตาก็ลองเสาะหามาบูชาได้นะครับผมของหลวงปู่ผาด องค์ต่อมานะครับก็จะเป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งเพชรกับนะครับของหลวงปู่พวงนะครับ หลวงปู่พวงนี้อยู่ทางเพชรบูรณ์นะครับท่านก็เป็นศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมนะครับจากหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบนะครับ ตัวนี้เป็นพระกิ่งเพชรกับนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับซึ่งก็เป็นวิชาเฉพาะนะครับในการสร้าง วัตถุมงคลนะครับสำหรับพระกิ่งนี้ก็จะมีการจารอักขระเรียกยันต์ต่างๆนะครับตามตำรับตำราที่ท่านได้เล่าเรียนมานะครับ ครับองค์ต่อมาก็คือเป็นพระกริ่งนะครับของหลวงปู่อ่องนะครับ หลวงปู่อ่องนะครับผม เป็นเนื้อน้ำเลิกนะครับ ดินไทย นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญของหลวงปู่ศูนย์เหมือนกันนะครับหลวงปู่ศูนย์จา จันทวันโนนะครับจันทวันโนนะครับ เป็นรุ่นอธิษฐานบันดาลโชคนะครับเพื่อความเป็นโชคลาภนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะมีอักขระมหาโภคทรัพย์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมี พระมหาจักรพรรดินะครับแล้วก็จะมีคาถาที่หลวงปู่ได้นำมาบรรจุไว้หลังเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมบูชาติดตัวออกแบบได้สวยงามนะครับผม เหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญบันดาลโชคโภคทรัพย์นะครับเป็นหลวงปู่อุ้มบาทนะครับ ความไม่อดอยากนะครับผมเพราะว่าข้างหลังท่านได้นำพระศรีวลีนะครับมาบรรจุไว้หลังเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ น่าติดตัวนะครับขนาดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แขวนติดตัวได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เหี่ยวนะครับ อยู่ วัดพระธาตุนางพญานี่แหละครับอยู่ทางบ้านหนองสโนอำเภอบุญทลิกนะครับ อำเภอบุญทลิกเป็นรุ่นแรกของหลวง พ่อนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญสีมานะครับข้างหลังก็เป็นอักขระ อักขระตามที่ท่านได้เล่าเรียนมานะครับเป็นอักขระ ตัวตัวธรรมนะครับทางทางภาคอีสานเขาเรียกว่าตัวธรรมนะครับ อืม อีกเหรียญหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สายนะครับหลวงปู่สายจารุวันโนนะครับอยู่บ้านหนองยาวนะครับอยู่บ้านหนองยาวเป็นเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหลังเลขห้านะครับผม อันนี้ก็ผ่านการใช้มาบ้างพอสมควรนะครับผม หลวงปู่สายจันจารุวันโนนะครับผมเป็นเหรียญ รุ่นแรกของหลวงปู่นะครับผม สำหรับอีกเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญยาท่านสวนนะครับยาท่านสวน วัดนาอุดมนะครับ เป็นรุ่นไตรมาสปีพศสองห้าสามแปด ข้างหลังเป็น พระบ้านพระประจำบ้านประจำเมืองของจังหวัดอุบลนะครับคือพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับเป็น เป็นเนื้อไตรมาสนะครับของยาท่านสวนนะครับผม องค์นี้ก็เคยแขวนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน สำหรับเหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญอลปังก้าของหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับวัดหนองบัวซึ่งหลวงปู่นะนี้ท่านก็เป็นพระ เกจิอาจารย์ที่มีอายุพรรษาสูงนะครับเป็นศิษย์สายทางของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับออกแบบได้เหรียญได้ลงตัวนะครับเป็นยัน ไม่แน่ใจว่าเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าหรือเปล่านะครับเป็นรุ่นไหว้ครูนะครับของหลวงปู่นะวัดหนองบัว จังหวัดชัยนาทนะครับผม เนื้ออัลปังกา อืม อ่านี่ครับก็เป็นพระกริ่งที่ผม บูชาติดตัวตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่ได้ มีความศรัทธาใน จริยวัตร วัดปฏิบัติของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปางนะครับผมเป็นพระกิ่งที่ผมนำติดตัวเป็นประจำไม่เคยขาดห่างกายนะครับ แต่ช่วงหลังก็ได้นำ รูปหล่อของหลวงพ่อนะครับมาแขวนก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกัน อ่าองค์ต่อมานะครับผมองค์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาเงินเงินล้านนะครับพระปิดตาเงินล้านของพระมหาศิลานะครับ ทางกาฬสินธุ์นะครับเป็นเนื้อไม้ตะเคียนแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์เล็กกระทัดรัด สำหรับพระปิดตานี้ก็เป็นพระปิดตา คนที่เกิดวันศุกร์นะครับเขาจะแนะนำให้บูชาพระปิดตานะครับเป็นพระที่แขวนและถูกโฉลกนะครับมีโชคมีลาภหากิน ไม่อดอยากมีความอุดมสมบูรณ์นะครับตามตำรับตำราที่ท่านได้ ได้พูดกันต่อๆมานะครับซึ่งเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ สำหรับนี้นะครับก็เป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ของ หลวงปู่ หลวงปู่เจือนะครับหลวงปู่เจือนะครับท่านเป็น ได้ทำการปลุกเสกนะครับเบี้ยแก้ตามตำราที่ได้นำเรียนมานะครับจากหลวงหลวงพ่อเพิ่มนะครับหลวงพ่อเพิ่มซึ่ง หลวงปู่บุญนะครับท่านก็ได้สร้างเบี้ยแก้มีชื่อเสียงโด่งดังมีพุทธคุณเข้มขลังนะครับเป็นที่ต้องการของผู้ที่สะสมในเบี้ยแก้นะครับ น้ำหนักก็จะหนักนิดนึงครับเพราะว่าข้างในนี้ก็จะมีบรรจุปลอดหนึ่งบาทนะครับ ปลอดหนึ่งบาทแล้วก็จะมีหุ้มด้วยตะกั่วนะครับแล้วก็หุ้มด้วยเชือกถักด้วยเชือกนะครับ แล้วก็มีห่วงเขาเรียกว่ารุ่นสามห่วงนะครับสามห่วง ลงรักอีกทีหนึ่งนะครับเบี้ยแก้นี้ก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับครอบจักรวาลป้องกันคุณไสยต่างๆหากินอุดมสมบูรณ์นะครับเบี้ยแก้นี้สามารถนำมาที่แขวนติดตัวนะครับแขวนติดเอวป้องกันถ้าป้องกันปลิงเวลาลงน้ำนะครับยาส่งยาสั่งอะไรนี้ เบี้ยแก้ก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าท่านได้ปลุกเสกตามตำรับตำราที่ได้ร่ำเรียนมานะครับจากหลวงพ่อเพิ่มนะครับหลวงพ่อเพิ่มนะครับ นะครับสำหรับพระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งทางใต้นะครับเนื้อนวโลหะพิเศษนะครับ ของพ่อทองคล้อยวัดภูเขาทองนะครับ เป็นก้นลายเซ็นครับเวลาเขย่าก็จะมีเสียงกริ่งกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อสวยงามนะครับเนื้อสวยงามมากรุ่นนี้ อืมองค์ต่อมานะครับองค์นี้ได้พระกิ่งหลวงพ่อเกษมนะครับ พระปิดตาอีกองค์หนึ่งครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ท่านก็ได้สร้างพระหลายรุ่นนะครับเป็นเนื้อผงเนื้อนวโลหะสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับเพราะว่า ข้างหลังก็จะบรรจุยันพุทธซ้อนนะครับพุทธซ้อนก็คือเป็นเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับที่จะท่านนำอักขระเลขยันมาบรรจุไว้นะครับในข้างหลังวัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นนะครับส่วนมากก็จะนำ ยันแบบนี้นะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับมาบรรจุไว้นะครับในหลัง วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับซึ่งก็เป็นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับที่ ได้นำมาถ่ายนะครับรีวิวนะครับให้ท่านผู้ชมคลิปต่างๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับสะสมวัตถุมงคลพระเครื่อง ของเกจิอาจารย์ต่างๆซึ่งก็เป็นความชอบส่วนบุคคล เรา ความสุขนะครับเราได้ส่องได้มองได้มาจับแล้วเราก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับในการ สะสมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นพุทธคุณคุ้มครองอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการระลึกถึงคุณ พระพุทธเจ้านะครับพระธรรมและพระสงฆ์นะครับในการน้อมนำเอาคำสั่งสอน มาในในการดำเนินชีวิตนะครับซึ่ง ก็เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น ทางครูบาอาจารย์ โบราณกาลท่านได้ มี การสร้างวัตถุมงคลนะครับ เป็นกลกลอุบายอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะนำให้ พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดนะครับฟังธรรมนะครับผมเป็นการ ระลึกถึง คุณงามความดีนะครับผมแล้วก็คุ้มครองป้องกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอคงจบไปแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้านับถือและท่านนับถือจงคุ้มครองป้องกันท่านให้มีความสุขปลอดภัยจากโรคาพยาธิที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้และประสบความสำเร็จในที่การงานร่ำรวยมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บและเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ